โอ้ยหนาวไหมฮะ หนาวไหมคุณรัชนี
หนาวค่ะ
วันนี้แปลกมากเลยกรุงเทพมหานครแบบอากาศเย็นๆนี่ลมโชยมากนะเราก็เลยแบบว่าเช้าวันนี้หาเมนูแก้หนาวหน่อยดีไหม
อืม
นะครับก็ได้มาแล้วครับเมนูแก้หนาวอยากรู้ไหมนี่ข้าวเหนียวเด้อครับพี่น้องฮ้อนๆข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆเด้อครับ แล้วก็มาอุ้ยบนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะเห็นอะไรก่อน เห็นอะไรก่อนเอ่ย ตับไก่ร้อนๆแล้วก็ สะโพกไก่ร้อนๆย่างแบบเหลืองๆน่ากินมาก นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มร้อนๆอีกเหมือนกันนะฮะน้ำจิ้มก็ร้อนๆอ้าวครับ
น้ำจิ้มบ้านพี่ร้อนอ่ะ
ร้อนๆและนี่ฮะ ปลาดุกย่างร้อนๆอีกเหมือนกันครับเนี่ยเห็นไหมร้อนๆเห็นไหม อีนะฮะ ดุกย่างร้อนๆ น่ากินไหม ไก่ย่างน่ากินนะ
น่ากินมาก ดูเนื้ออืม อืม
แล้วก็มานี่ จานนี้ครับ ห่อหมกหัวเอาไปไม่ใช่ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสาหมู ใส่หมูเลียนปึก
ทำไมคะ
ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูเลียนปึก
ทำไมหมูเรียนปึก
หมูซ้ำชั้น
สามชั้น
นั่นแหละหมูสามชั้นอันนี้ก็ร้อนๆเหมือนกันนะฮะ ร้อนๆครับ
ดูหนังหมูนะคะ ดูหนังหมูมันเยิ้มเลยอันนี้
สังเกตไหมว่าหมูไม่เคยใส่เสื้อผ้า
<laughs>
เพราะว่าหนังเขาหนาแล้วเขาจะไม่ค่อยหนาว
เพราะฉะนั้นเราต้องกิน
เพราะฉะนั้นเราต้องกิน หมูซ้ำชั้นเพื่อที่จะให้เราคลายหนาวแล้วหนังเราจะได้มีซ้ำชั้นเหมือนกันนะครับ
เออ เออ
ว่าแล้วก็ เฮ็ดโลดแล้วก็มีผักต้มลืมบอกผักต้มนำผักต้มอยู่ตรงนี้ได้ กรรมวิธีการกินนะฮะ
อืม อืม
ผักต้มเนี่ยคุณรัชนี คุณชอบไม่ใช่เหรอ ครับปัญญังครับ
อืม
คำแรกก็ ที่เด็ดละ
อืมแล้วกินไก่ให้ดูหน่อยสิ ที่บอกว่ามันร้อนๆน่ะ
มาเด้อ มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน ไก่ย่าง น้ำจิ้ม
อืม เป็นไงฮะ
ใช้ได้นะ ไก่ย่างไก่เลี้ยงหอมอร่อย
มือเลยเหรอคะ
ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วครับนี่ ไปไหนก็พก ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อย ปลาดุก ฉีดหมดทุกตัว
คือฉีดใส่ปลาดุกด้วยเหรอ
บ้า เอา ปลาดุกเนี่ยชอบกินตรงไหนรู้ไหม ชอบกินตรงที่มันมีคีบ
แผงมันนะเอ้ยมันไม่แตะเหงือกไม่อะไรหรอไม่เจ็บเหงือกอ่ะ
มี ต้อง เคี้ยวให้ดีๆฮะมีบางวันน่ะโดนแทงเหงือกอะ
อ
ปวดไปเป็นสัปืดาห์
ม
แต่มันแซ่บได้ล่ะ
อืม
เอาต้ม
นี่เป็นเมนูคลายหนาวว่างั้นเถอะ
ให้หนาวฮะ
มันจะคลายยังไงอ่ะ
มันร้อนทุกอย่าง ข้าวเหนียวก็ร้อนๆเนี่ย ร้อนทุกอย่าง
อืม
มากินข้าวนำกัน ตับไก่หน่อยตับไก่หน่อย มากินนำกันคุณรัชนีก็ถ่ายไปจนหมดเลยนะกินจนหมดเลยนะ
หมายถึงจนไฟหมดหรือว่ายังไง
จนทุกอย่างบนโต๊ะหมด
<laughs> อุ้ยจะดีเหรอ
เพื่อให้เห็นว่าเรา
อืม
กินกัน หมดเกลี้ยงจริง
แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่แพงนะ ทั้งหมดเนี่ยอ้าวไม่เกิน150 บาทนะ
จริงเหรอ
เชื่อไหมอืม อาหารที่นี่เอาอันเนี้ย20
20ใช่ไหม
ไก่นี่ก็ประมาณน่าจะ25 30น่าจะ25ปลาดุกก็น่าจะ25
ใช่เหรอ
และตับก็น่าจะประมาณ10 บาท15 บาท
เหรอ
จริง
ก็ย่ำเยาอยู่นะ
ย่ำยาวย่ำยาวมากร้านค้าหน้าสมท
เราก็ฝากชีวิตไว้ กับร้านค้าที่นี่ มา กี่ปีแล้วคุณรัชนีคุณรัชนีน่าจะอยู่
เพิ่งจะทำงานได้4-5 ปีเองค่ะ
เหรอ หน้าเหมือนเป็นอาวุโสแล้วนะ
<laughs> อาวุโสโอเคค่ะ
หน้าอาวุโสแล้วเรา
อืม
ก็ อยู่ที่นี่มานานมากนะครับ
ค่ะ
ก็รู้หมดว่าตลาดแถวนี้ร้านไหนขายอะไร หลับตานึกปั๊บรู้เลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
อืมค่ะอ่ะก็ขอให้คุณกำภูกินข้าวให้อร่อย
เอ้าจะหยุดทำไมอ่ะหายไปเนี่ย
ไม่เอาจะกิน
จะกินทำไมเรา
จะกินสิหิว
กินไปก็อ้วน
ไม่เอา
จะกินทำไมล่ะ
มื้อเช้าไม่อ้วนอืมอืมอืม
เดี๋ยวผมกินแทน
เออเออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กินแทน
แค่นี้แล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะอืม
กำกัน
<laughs> เฮ้ยกินสับรวบนะเจ้า